เข้าใจว่าถ้าหากต้องการมีรายได้มากก็ต้องออกไปหาลูกค้าใหม่ให้ได้มากๆ ความเข้าใจนี้ถ้าพิจารณาให้ดีแล้ว ก็อาจจะไม่ถูกต้องทีเดียวนะ เพราะอะไรถึงกล่าวเช่นนี้ เพราะว่าเมื่อพิจารณาให้ละเอียดแล้ว รายได้จากการขายปลีก ซึ่งเกิดจากการเปิดการขายครั้งแรกนั้น ความจริงแล้วแทบจะไม่มีเหลือเลย เพราะการเปิดการขายครั้งแรกกว่าจะสำเร็จได้ อาจจะต้องแวะเวียนไปเยี่ยมลูกค้าถึง สองสาม เที่ยว ไปอารัมภบทตั้งแต่ว่าเรากำลังทำอะไร ทำไมเรามาเราถึงมาทำ จนกระทั่งเอาสินค้าไปแนะนำ เอาสินค้าไปส่ง ไปสั่งสินค้าที่บริษัท และยังนับรวมไปถึงค่าอุปกรณ์สาธิต ตลอดจนค่าซื้อสินค้าเปรียบเทียบที่คุณได้ลงทุนไว้ก่อนหน้านั้นแล้วด้วย จึงอาจจะกล่าวได้ว่ารายได้จากการขายปลีกแทบไม่มี เหลือหรือไม่คุ้มเลยก็ว่าได้ ถ้าหากไม่มีการซื้อซ้ำหรือซื้อสินค้าชนิดอื่นเพิ่มเติมอีก ซึ่งจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรากลับไปหาลูกค้ารายนี้อีกเท่านั้น ลองจินตนาการดูสิครับว่าเมื่อลูกค้ารายเดิมสั่งซื้อสินค้าชนิดเดิมอีก คุณจะต้องทำอะไรมากมายเหมือนกับครั้งแรกหรือไม่ แน่นอนว่าคุณไม่ต้องสาธิต ไม่ต้องสาธยายอีก ดีไม่ดี พูดคุยกันทางโทรศัพท์ก็จะสามารถขายสินค้าได้แล้ว และลูกค้าอาจจะสั่งทีเดียว สองสาม กล่องเลยก็ได้ หรือแม้แต่การที่ลูกค้ารายนั้นสั่งซื้อสินค้าชนิดอื่นๆอีก ก็ไม่ใช่เรื่องยากเหมือนกัน เหมือนกับครั้งแรกเช่นกัน เพราะเมื่อเชื่อถือได้แล้วว่าสินค้าชนิดแรกมีคุณภาพดี สินค้าชนิดที่สอง ชนิดที่สาม ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนัก แถมยังไม่ต้องมาอารัมภบทซ้ำอีกด้วยว่าคุณกำลังทำอะไร ทำไมคุณถึงมาทำเป็นต้น รายได้จากการขายปลีก จึงอยู่ตรงที่คุณกลับไปเยี่ยมไปติดตามไปบริการหลังการขาย รายได้จากการขายปลีกจะเกิดขึ้นต่อเมื่อมีการซื้อซ้ำหรือซื้อสินค้าชนิดอื่นเพิ่มเติมนั่นเอง เพราะฉะนั้นขุมทรัพย์ของคุณอีกขุมหนึ่ง จึงอยู่ที่ลูกค้าเก่าที่ได้เคยซื้อสินค้าไปแล้ว ซื้อสินค้าซ้ำอีกนั่นเอง อย่าลืมนะครับ ต้องซื้อซ้ำถึงกำไร อย่าปล่อยให้ลูกค้าเก่าของคุณต้องเที่ยววิ่งไปหาซื้อสินค้าจากคนอื่น เพราะติดต่อคุณไม่ได้นะครับ